อ่าลูกเตรียมสมุดมาแล้วนะคะ สิ่งแรกเลยคือขีดเส้นหน้าให้เรียบร้อย เขียนวันที่นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบสาม เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ต่อมาก็ให้เขียนคำว่า เขียนคำตามคำบอกนะคะ แล้วก็ลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบ สิบ คำนะคะ เขียนตามคำบอกนะคะ อ่ะเราต่อมาเสร็จแล้วก็ให้ขีดเส้นใต้สวยๆ ให้ตรงกับบรรทัดด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อเด็กหญิงหรือเด็กชาย จุดๆๆๆว่าไปชั้นป สองทับเท่าไหร่นะคะ อ่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มคำแรกกันเลย คำที่หนึ่ง คำว่า ธนาคาร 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 คำที่สอง คำว่า เครื่องเขียน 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 คำที่สาม คำว่า ไอศกรีม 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 คำที่สี่ คำว่า เย็นตาโฟ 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 คำที่ห้า คำว่า มะม่วง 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 คำที่หก คำว่า น้องชาย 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 คำที่เจ็ด คำว่า กะทิ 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 คำที่แปด คำว่า ต้มยำ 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 คำที่เก้า คำว่า เข้าใจ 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 และคำที่สิบ คำว่า มะพร้าว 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 เสร็จแล้วขีดเส้นใต้เขียนชื่อชั้นให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งคุณครูในไลน์ส่วนตัวนะคะ ครูไม่ให้ส่งในไลน์กลุ่มแล้ว เพราะว่าคุณครูกลัวว่าพวกเราจะลอกกัน เพราะว่าตรงนี้คุณครูขออนุญาตเก็บคะแนนนะคะ สำคัญมาก อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนคำตามคำบอกให้ครบสิบคำนะคะ เพราะว่าเป็นคะแนนของพวกเราทุกคนนะคะ คุณครูหวังว่าพวกเราชั้นป สองทับหนึ่งและสองทับสองทั้งสองห้องเลยนะคะ ส่งคุณครูทุกคน ส่งในไลน์ส่วนตัวนะคะ อย่าลืม แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะบันทึกคะแนนไว้นะคะ ใครที่ขาดส่งยังไงคุณครูจะแจ้งเป็นไลน์ส่วนตัวนะคะ อ่ะ สวัสดีสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สลามอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์